สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งพักใจช้าๆด้วยกัน หายใจลึกๆสักครั้ง และลองปล่อยให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย พื้นที่ที่คุณไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเคยเจอ บางครั้งเจอแบบตั้งตัวไม่ทัน บางครั้งเจอแบบไม่อยากเจอ แต่ชีวิตก็ยังพาให้มันเกิดขึ้นอยู่ดี เรื่องของครู ครูที่ไม่ได้ใส่ชุดครู ไม่ได้ถือหนังสือ หรือยืนอยู่หน้ากระดาน แต่เป็นครูที่มาในรูปของผู้คน คนที่เข้ามาในชีวิตเราแบบไม่ทันตั้งใจ และมักเข้ามาพร้อมบทเรียนที่เราคาดไม่ถึงที่สุด คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงเข้ามาทำให้เรามีความสุขมากเหลือเกิน จนเรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสว่างขึ้นเพราะเขา แล้วทำไมบางคนถึงเข้ามาแค่ช่วงสั้นๆ เพื่อมอบบางอย่าง หรือดึงบางอย่างออกไปจากชีวิตเรา แล้วก็จากไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน คุณเคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมบางคนถึงเข้ามาเพื่อทำให้เรายิ้ม แต่บางคนกลับเข้ามาเพื่อทำให้เราร้องไห้กลางคืน ทำไมเราถึงรักบางคนโดยไม่เข้าใจเหตุผล ทั้งที่รู้ว่าไม่ควรรัก แต่หัวใจก็ยังเลือก ทำไมบางคนที่เราอยากให้เขาอยู่ กลับเดินจากไป แต่บางคนที่เราไม่ได้อยากให้เข้ามา กลับเข้ามาอยู่ในใจเราโดยไม่ขออนุญาต และทำไมคนที่ทำให้เราเจ็บที่สุด กลับกลายเป็นคนที่คอยผลักให้เราเติบโตมากที่สุด ทั้งหมดนี้คือเรื่องของครูทางชีวิต ครูที่ไม่ได้มอบความรู้ให้เราผ่านคำสอน แต่สอนเราผ่านประสบการณ์ ผ่านความรู้สึก ผ่านรอยยิ้ม รอยแผล และความเปลี่ยนแปลงภายในใจเรา บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักความสุข บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักความเสียใจ บางคนเข้ามาเพื่อเปิดโลก แต่บางคนเข้ามาเพื่อทำให้เราเห็นตัวตนที่แท้จริงของเราเอง แม้บทเรียนบางบทจะไม่ง่าย แม้บางเหตุการณ์จะทำให้เราหนักใจ แต่ทั้งหมดคือบทเรียนที่ชีวิตส่งมาให้เราเรียนรู้ในเวลาที่เหมาะสมเสมอ แม้วันนั้นเราจะยังไม่เข้าใจมันก็ตาม วันนี้ผมอยากให้คุณลองเปิดใจเบาๆ เหมือนเรานั่งคุยกันแบบเพื่อน ไม่มีการตัดสิน ไม่มีความคาดหวัง แค่ฟังด้วยใจที่อยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นสักนิด อยากมองลึกลงไปในชีวิตสักหน่อย และอยากรู้ว่าทำไมบางคนถึงเข้ามาในชีวิตเรา ได้ทั้งๆที่หัวใจเราไม่เคยเชื้อเชิญ และแท้จริงแล้ว เขาเข้ามาสอนอะไรเราอยู่กันแน่ วันนี้เราจะไปค้นหาคำตอบนั้นด้วยกันครับ เวลาพูดถึงคำว่าครู เรามักคิดถึงคนที่สอน ให้คำแนะนำ หรือช่วยให้เราเก่งขึ้น แต่ในโลกของชีวิตจริง ครูไม่ได้มีแค่แบบนั้น ครูของชีวิตมักมาในรูปแบบที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดเสมอ บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักอดทน บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้ว่า เราควรรักตัวเองมากกว่านี้ บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรากล้าหันหลังให้สิ่งที่ไม่เหมาะกับเรา และบางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักคุณค่าของใจตัวเอง ในทางธรรม สิ่งนี้ถูกเรียกว่า กรรมที่นำพา คือเหตุและผลที่ทำให้คนคนหนึ่งปรากฏในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะในรูปแบบดีหรือร้าย เบาหรือหนัก ให้หรือเอาไป คนเหล่านั้นล้วนมีข้อความบางอย่างที่ชีวิตต้องการบอกเราเสมอ ในทางจิตวิทยามันคือบทเรียนชีวิต ที่ทำให้เราเติบโตขึ้นจากข้างใน ไม่ใช่แค่เติบโตจากความสำเร็จภายนอก แต่คือเติบโตทางหัวใจ เติบโตทางความคิด และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้น บางครั้งชีวิตจึงไม่ส่งคนที่เราชอบ แต่ส่งคนที่เราต้องเจอ เพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงจากภายใน ทำไมคนที่ทำให้เราเจ็บถึงกลายเป็นครูที่สำคัญที่สุด คุณอาจเคยได้ยินคำว่า ความสุขสอนเราไม่เยอะเท่าความทุกข์ ฟังดูเหมือนเป็นประโยคธรรมดา แต่ถ้าลองมองให้ลึกลงไปจริงๆ เราจะพบว่ามันคือความจริงที่ชีวิตยืนยันให้เราเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะในวันที่เราสบายใจ ในวันที่เรามีความสุข เรามักไม่ค่อยตั้งคำถามกับตัวเอง เราไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยสำรวจ เรามักปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามความเคยชินที่คุ้นเคย แต่ในวันที่เราถูกทำร้าย วันที่หัวใจถูกบีบจนแน่น เรากลับได้ยินเสียงภายในดังขึ้นชัดเจน เสียงที่เคยเบาและถูกละเลยมาตลอด ในทางธรรมะ ความเจ็บปวดจึงเปรียบเหมือนกระจกเงา กระจกที่ไม่ได้สะท้อนใบหน้าของเรา แต่สะท้อนสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ บางที สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ ไม่ใช่การกระทำของคนอื่นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นบาดแผลเก่าที่ตอนนั้นเรายังไม่เคยเยียวยา เป็นปมในใจที่ถูกซ่อนเอาไว้ และความเจ็บครั้งใหม่ ก็แค่กดปุ่มเดิมที่ยังไม่ถูกแก้ไข ดังนั้น ความเจ็บไม่ใช่โทษ แต่คือสัญญาณเตือนจากชีวิตว่า ถึงเวลาแล้วนะ ที่จะมองเห็นบางอย่างที่เคยมองข้าม เมื่อเรารักใครสักคนมากเกินไป ความเจ็บจะช่วยสะท้อนว่าเราอาจลืมรักตัวเอง ลืมแบ่งพื้นที่ในใจให้ตัวเองยืนอยู่บ้าง และนี่ไม่ใช่ความผิดของใคร แต่เป็นบทเรียนที่ชีวิตพยายามจะสอนเราด้วยความอ่อนโยน ในรูปแบบที่เราอาจยังไม่เข้าใจ เมื่อเราไว้ใจคนผิด มันไม่ได้สอนให้เรากลายเป็นคนใจแข็ง แต่สอนให้เรามองคนให้ชัดขึ้น สอนให้เราฟังความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น และสอนให้เราแยกให้ออกว่า ใครควรอยู่ใกล้หัวใจ และใครควรยืนอยู่ห่างๆ เพื่อความสงบของเราเอง เมื่อเราทุ่มเทจนหมดแรง ความเจ็บจะสอนสิ่งสำคัญมากอย่างหนึ่งคือ ความรักที่แท้จริงต้องมีสมดุล ไม่ใช่การเสียสละจนตัวเองยืนไม่ไหว ไม่ใช่การทุ่มจนหัวใจเราร่วงลงพื้น บางครั้งเหตุการณ์ที่เจ็บไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อลงโทษเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อดึงเรากลับมา ให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองที่เราเคยลืมไป บทเรียนจากคนที่ทำร้ายเรา จึงกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาดี ไม่ใช่เพราะเขาถูก แต่เพราะเหตุการณ์นั้นทำให้เราเห็นความจริงในใจของตัวเอง ที่เราไม่เคยเห็นในวันที่ทุกอย่างราบรื่น ความจริงที่ว่าเรายังมีแผล เรายังมีจุดอ่อน เรายังมีพื้นที่ที่ต้องดูแล และเรายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ นี่แหละคือบทเรียนที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่ธรรมะเรียกว่า กรรมทำหน้าที่ กรรมไม่ได้หมายถึงการลงโทษ แต่หมายถึงเหตุและผล สิ่งที่เข้ามาในชีวิตมีหน้าที่บางอย่าง มาเพื่อสอนบางบทเรียน มาเพื่อทำให้บางอย่างในใจเราตื่นขึ้น มาเพื่อให้เราเติบโตขึ้นกว่าเดิม บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักอดทน บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักมองโลกตามความจริง บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้ว่า การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง และบางคนเข้ามาเพื่อทำให้เราเข้มแข็ง โดยที่เขาอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขามีหน้าที่นั้น หน้าที่ของบางคนคือสอนให้เราปล่อยวาง ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเราเริ่มเห็นว่า การเก็บความเจ็บไว้ในใจ ไม่เคยทำให้ชีวิตเบาขึ้น บางครั้งการให้อภัย ไม่ใช่การบอกว่าคนคนนั้นไม่ผิด แต่คือการบอกว่า ฉันขอคืนอิสระให้หัวใจของฉันเอง และเมื่อเราปล่อย หัวใจเราก็มีพื้นที่ใหม่สำหรับความสงบ ความรัก และความเข้าใจตัวเอง คนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ไม่ได้เข้ามาเพื่อลงโทษเรา คนจำนวนมากมักถามตัวเองว่า เราไปทำกรรมอะไรถึงต้องเจอคนแบบนี้ ทำไมต้องเจอคนที่ทำให้เราทุกข์ ทำไมชีวิตถึงส่งเรื่องแบบนี้มา แต่จริงๆ แล้วความเจ็บปวดไม่ใช่บทลงโทษ มันคือบทเรียน กรรมเก่าไม่ได้กลับมาทำร้ายเรา มันกลับมาเพื่อให้เราแก้ไข เพื่อให้เราเข้าใจ เพื่อให้เราปลดปล่อยบางอย่างออกจากใจ บางครั้งความเจ็บปวดนั้นก็มีหน้าที่ตัดสินใจแทนเราในสิ่งที่เราลังเลมานาน เช่น ความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะ มิตรภาพที่ทำร้ายใจ การอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่ของเรา การรักใครบางคนที่ไม่ได้รักเรา การยึดติดกับอดีตที่ควรปล่อยไป บางครั้งความเจ็บปวดเข้ามาเพื่อบอกว่า ที่ตรงนี้ไม่ใช่แล้วนะ คุณควรไปต่อได้แล้ว คุณควรเลือกตัวเองได้แล้ว ถ้าชีวิตไม่ให้เรารู้สึกเจ็บเลย เราจะไม่มีวันกล้าขยับตัวออกจากสิ่งที่ดึงเราไว้ ความเจ็บปวดจึงเป็นเหมือนสัญญาณที่ชีวิตส่งมาให้เราตื่น ให้เรารู้ ให้เราก้าวต่อขึ้นไปอีกขั้น เมื่อเราเข้าใจบทเรียน เราจะเริ่มมองคนที่ทำร้ายเราด้วยสายตาที่ต่างออกไป จิตวิทยาบอกว่า คนที่ทำร้ายเรามักทำไปด้วยรอยแผลในใจเขาเอง คนที่ใจแข็งมักเกิดจากการต้องเข้มแข็งตั้งแต่เด็ก คนที่ดุมักเกิดจากการไม่เคยได้รับความอ่อนโยน คนที่ไม่ซื่อสัตย์มักมาจากความกลัวที่จะสูญเสีย คนที่ก้าวร้าวมักเป็นคนที่ไม่เคยได้รับการยอมรับ ไม่ใช่ว่าการกระทำของเขาถูกต้อง แต่อธิบายให้เราเห็นว่า ไม่ได้มีใครเติบโตมาอย่างสมบูรณ์แบบ ในทางธรรมะเรียกว่า เขาทำเพราะเหตุปัจจัย และในทางจิตใจเรียกว่า พฤติกรรมมาจากความเจ็บที่ซ่อนอยู่ เมื่อเข้าใจตรงนี้ ใจเราจะเริ่มอ่อนลง ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อเราเอง เพราะการโกรธใครไว้ในใจนานๆ มันทำให้เราหนัก เหนื่อย และไม่เป็นอิสระ การให้อภัยไม่ใช่การบอกว่าเขาทำถูก แต่คือการบอกตัวเองว่า ฉันยอมปล่อยความเจ็บนี้ออกจากใจแล้ว นี่คือการเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดของคนที่กล้ารักษาใจตัวเอง ชีวิตจะส่งครูคนใหม่เข้ามาเสมอ จนกว่าเราจะเรียนรู้บทเรียนเก่าให้จบ คุณอาจเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เจอคนแบบเดิมซ้ำๆ รักแบบเดิมซ้ำๆ โดนหลอกแบบเดิมซ้ำๆ ผิดหวังแบบเดิมซ้ำๆ เจอความสัมพันธ์ที่ทำให้เหนื่อยแบบเดิมซ้ำๆ เหมือนชีวิตเล่นตลก เหมือนเรื่องนี้ไม่เคยจบสักที แต่ในมุมของธรรมะและจิตวิทยา นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ นี่คือบทเรียนที่ยังไม่จบ ชีวิตจะส่งคนประเภทเดิม เหตุการณ์แบบเดิม ความรู้สึกแบบเดิมเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อให้เรารู้ว่าเรายังไม่ได้เรียนรู้บางอย่างเช่น เรายังไม่กล้าปฏิเสธ เรายังไม่กล้ารักตัวเอง เรายังยอมให้คนทำร้ายใจ เรายังตามหาความรักจากคนที่ไม่ให้เราได้ เรายังยึดติดกับความคิดเดิม เรายังอยากพิสูจน์ตัวเองให้คนที่ไม่เห็นค่า จนกว่าเราเรียนรู้ว่าเราต้องเปลี่ยน ต้องรักตัวเอง ต้องกล้าตัดใจ ต้องกล้าปิดประตู ต้องกล้าบอกตัวเองว่า ฉันพอแล้ว เมื่อบทเรียนถูกเรียนรู้จนจบ ชีวิตจะหยุดส่งคนแบบเดิมเข้ามาทันที เพราะหน้าที่ของเหตุการณ์นั้นสำเร็จแล้ว บางคนไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่ตลอดไป แต่เข้ามาเพื่อสอนอะไรบางอย่างแล้วจากไป บทเรียนชีวิตหลายอย่างเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ได้อยู่กับเรานาน บางคนเข้ามาแค่ช่วงสั้นๆ แต่เปลี่ยนชีวิตเราไปทั้งชีวิต บางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้จักความรัก แล้วก็จากไปเพื่อให้เราเรียนรู้การยืนด้วยตัวเอง บางคนเข้ามาเพื่อทำให้โลกเราสวยงามขึ้น แล้วก็จากไปเพื่อให้เราเห็นค่าของความทรงจำ บางคนเข้ามาเพื่อทำร้ายเรา แต่จากไปเพื่อให้เราเริ่มต้นใหม่อย่างเข้มแข็งกว่าเดิม ในทางธรรมะนี่คือผู้ผ่านเข้ามาทำหน้าที่ ในทางจิตใจนี่คือผู้เปลี่ยนแปลงเราโดยไม่รู้ตัว บางครั้งบทเรียนไม่ได้อยู่ที่ความสัมพันธ์ยาวนาน แต่ซ่อนอยู่ในความหมายของช่วงเวลาที่เราได้เจอเขา เมื่อมองชีวิตแบบนี้ได้ คุณจะพบความสงบเพิ่มขึ้นอย่างมาก ถ้าวันหนึ่งคุณเข้าใจว่า ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราล้วนมีหน้าที่บางอย่าง ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ใจคุณจะเบาขึ้นทันที เพราะคุณจะเริ่มคิดว่า เขาเข้ามาเพราะชีวิตต้องการให้ฉันเรียนรู้อะไรบางอย่าง เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายฉัน แต่เพื่อเติบโตฉัน ทุกเหตุการณ์มีเหตุผล มีประโยชน์ และมีบทสรุป ฉันไม่ได้แพ้ ฉันแค่กำลังเรียนรู้ เมื่อคิดแบบนี้ได้ ชีวิตไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป เพราะทุกอย่างคือบทเรียน ไม่ใช่การลงโทษ นี่แหละคือความสุขแบบลึกที่เกิดจากการเข้าใจชีวิต ไม่ใช่จากการเปลี่ยนชีวิตให้ไม่มีปัญหา แต่คือการเปลี่ยนมุมมองให้ทุกปัญหามีความหมายขึ้นมา สุดท้ายนี้ ผมอยากบอกคุณจากใจจริงว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังเจอใคร คนดีที่ทำให้คุณยิ้มได้ง่าย คนที่เฉยชา คนที่ทำให้คุณสับสน หรือแม้แต่คนที่ทำให้คุณร้องไห้ในวันที่ไม่มีใครเห็น ลองมองให้ลึกลงไปกว่าเดิมอีกนิดนะครับ มองให้ลึกกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น ลึกกว่าอารมณ์ ลึกกว่าความเจ็บ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า เขากำลังสอนอะไรฉันอยู่หรือเปล่า ฉันกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรภายในใจเพราะเหตุการณ์นี้หรือไม่ ชีวิตกำลังพยายามพาฉันให้ไปสู่จุดไหนกันแน่ เพราะบางครั้งคำตอบที่เปลี่ยนชีวิตเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่อยู่ในใจเราที่พร้อมจะมองมันด้วยมุมใหม่ หากวันหนึ่งคุณมองเห็นบทเรียนที่ซ่อนอยู่ คุณจะเริ่มขอบคุณสิ่งที่เคยทำให้คุณเสียใจ ขอบคุณคนที่เคยทำให้คุณร้องไห้ และขอบคุณตัวเองมากที่สุดที่ไม่เคยหยุดเติบโต แม้จะเหนื่อย แม้จะเจ็บ แม้จะเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวก็ตาม เพราะจริงๆ แล้ว หัวใจของคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิด และคุณก็เดินมาไกลกว่าที่คุณเคยมองเห็นเสมอ ทุกคนที่เข้ามาล้วนเป็นครูของเราในแบบใดแบบหนึ่ง ทุกเหตุการณ์คือหน้าหนึ่งของตำราชีวิตที่เราไม่มีทางเรียนซ้ำอีก และทุกความเจ็บคือประตูบานหนึ่งที่เปิดทางให้เราได้เข้าใกล้ความสงบที่ลึกกว่าเดิม นิ่งกว่าเดิม และจริงกว่าเดิม ชีวิตจะส่งครูมาในรูปแบบของคนที่เราคาดไม่ถึงเสมอ บางคนมาพร้อมรอยยิ้ม บางคนมาพร้อมบทเรียน บางคนมาพร้อมทั้งสองอย่าง แต่เมื่อเรามองเห็น เมื่อเรายอมรับ เมื่อเรายื่นมือออกไปรับบทเรียน แทนที่จะผลักไสมันออกไป ชีวิตทั้งชีวิตของเราก็จะเริ่มงดงามขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอให้หัวใจของคุณเบาขึ้น อ่อนโยนขึ้น และอยู่ใกล้ความสงบมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ และถ้าบทความนี้ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นขึ้นสักนิด หรือทำให้หัวใจคุณได้พักมากขึ้นอีกหน่อย ผมอยากให้คุณกดไลค์และกดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สร้างพื้นที่สงบๆแบบนี้ ให้คุณได้กลับมานั่งพักใจในทุกวันที่คุณต้องการครับ